สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องลูกปัดนะคะ จากบริษัท KTn develop ค่ะ บริษัทของเรารับออกแบบดูแลและโปรโมทเว็บไซต์ ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google YouTube และ Line OA ค่ะ แล้ววันนี้เลยค่ะ น้องลูกปัดมาเสนอในหัวข้อเรื่อง เทรนด์ Digital Marketing ปี 2021 ค่ะ ในปัจจุบันเลยนะคะ เชื่อได้ว่าหลาย ๆ ธุรกิจเลยค่ะนำกลยุทธ์ในการทำการตลาดเชิงดิจิทัล เข้ามาใช้เป็นตัวหลักในการดำเนินธุรกิจเลยละค่ะ โดยการสร้างเทคโนโลยีเชิงดิจิทัลและนำมาประยุกต์ใช้เนี่ยสามารถทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้า และยังช่วยสร้างประสบการณ์ใหม่ ๆ ให้กับกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นถึง 20%เลยละค่ะ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดแบบออฟไลน์นั่นเองค่ะ และในปี 2021 นี้นะคะ จะมีเทรนด์อะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับ digital marketing ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับทั้งแบรนด์และร้านค้าออนไลน์ของคุณ สามารถตามมาดูกันได้เลยค่ะ และเทรนด์แรกของเราเลยนะคะก็คือ SEO หรือว่า Search Engine Optimization ค่ะ ก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเจ้าตัว SEO หรือว่าการค้นหาเว็บไซต์ของคุณผ่านหน้า Google โดยการที่ให้ติดหน้าอันดับหนึ่งของ Google เนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นั่นเองค่ะ และการทำ SEO นะคะก็ยังมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายของคุณนั่นเอง และเทรนด์ที่ 2 ของเราเลยนะคะก็คือ PPC หรือว่า Pay per click นั่นเองค่ะ และเจ้าตัว Pay per click เนี่ยนะคะก็คือเป็นการแสดงบนหน้าค้นหาของ Google นั่นเองค่ะ โดยมีการใช้ keyword นะคะเพื่อใส่เข้าไปเวลามีคนค้นหาคำเหล่านั้น ก็จะปรากฏขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่ง PPC นะคะจะมีค่าบริการค่ะ และผลตอบแทนถือได้ว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนโฆษณาครั้งนี้มากๆเลยค่ะ และยังสามารถสร้างยอดขายได้จริงให้กับโฆษณาของคุณและธุรกิจของคุณอีกด้วยค่ะ และเทรนด์ที่ 3 ของเราเลยนะคะก็คือ CRO หรือว่า Conversion Rate Optimization นั่นเองค่ะ พูดง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการเพิ่มคนคลิกซื้อสินค้า และเพิ่มคนสมัครสมาชิกให้กับเว็บไซต์ของคุณนั่นเองค่ะ และถ้าหาก Conversion Rate ยิ่งสูงนะคะ แปลว่าเว็บไซต์ของคุณเนี่ยสามารถตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าของคุณได้อย่างดี และยิ่งไปกว่านั้นเลยนะคะ Conversion Rate ที่สูงเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายได้จริงให้กับธุรกิจของคุณได้อีกด้วยละค่ะ และเทรนด์ที่ 4 ของเราเลยนะคะก็คือ Paid Social นั่นเองค่ะ เป็นการทำการตลาดโดยการจ่ายเงินเพื่อซื้อพื้นที่โฆษณา ควบคู่ไปกับการทำการตลาดแบบออร์แกนิกค่ะ ซึ่งการทำการตลาดแบบออร์แกนิกนะคะ ก็คือการโฆษณาแบบไม่ต้องซื้อพื้นที่โฆษณานั่นเองค่ะ และ Paid Social ที่เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือ Facebook Ad Google Ad แล้วก็ Instagram Ad นั่นเองค่ะ และเทรนด์ที่ 5 เลยนะคะ ก็คือ Video Marketing นั่นเองค่ะ เป็นการทำคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอนะคะ ซึ่งวิดีโอที่เป็นคอนเทนต์เนี่ยสามารถมีอิทธิพลต่อผู้บริโภคได้อย่างมากเลยละค่ะ แถมยังเป็นไวรัลได้ดีที่สุดด้วยละค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เจ้าตัววิดีโอคอนเทนต์เนี่ยยังสามารถสร้างการรับรู้แบรนด์และ engagement ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ดีอย่างมากเลยละค่ะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทั้ง 5 เทรนด์เลยของ Digital Marketing ในปี 2021 นี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยเลยค่ะจากวิดีโอนี้สำหรับคลิปวิดีโอหน้า น้องลูกปัดจะมีเกร็ดความรู้หรือว่าเรื่องราวอะไรเนี่ยมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกบ้าง ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้น้องลูกปัดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พร้อมกับคอนเซปต์ที่ว่า KTN We Grow Together ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ